หนักไปหน่อย ตอบแชทหนักมาก ไหนดูหน่อยครับ โอ้โห มีกุ้งมี ปูม้าโอเค
น้ำปลาร้าเจ๊ต๊อกแต๊กสูตรนัวมาแล้วจ้า ตำส้มตำก็แซ่บทำอะไรก็อร่อย 5 ขวดในราคา 172 บาท สามารถทักแชทสั่งซื้อได้เลยจ้า
กินนี่กลับบ้านครับ
นี่กินที่ร้านครับ
กินที่ร้านครับ พี่อุ้ยครับเจ๊ไปไหน เจ๊ไปไหนครับพี่อุ้ย อุ้ยพี่ทรายใครอ่ะ <laughs> CEO ของเรา สงสัยเมื่อคืน หนักไปหน่อย ตอบแชทหนักมาก ไหนดูหน่อยครับ โอ้โห มีกุ้งมี ปูม้าโอเค
เกาเหลาแซลมอนยอกินนี่ สูตรน้ำยาป่าที่นี่ แล้วก็ข้าวเหนียวสอง
อาจารย์วางตรงขอบนี้ก็ได้ เอาหรือว่าถนัดมือนู้น
ถนัดข้างนี้ครับ
โอเคโอเค อ๋อโอเคเดี๋ยววางให้หน่อย โอเคครับ โอเค
ขนมจีนเนี่ยกลับบ้าน
พอพระอินทร์แล้วเรียบร้อย ครับ เออวางตรงขอบเลย เออสวยสวย ตำไทยหมูยอนะครับมีกุ้งสุกด้วย พี่ชายต้องลงไปบวกแล้วล่ะ
แต่ก็แค่ให้ยางตัวเลย
<laughs>